นี้จะมาพบกับ Honda Jazz นะคะ สีเทานะคะ ตัว V ตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ มากี่รุ่นกี่คันก็ จอดไม่ถึง 5 วันค่ะ ไปแล้วเป็นรถพิมพ์นิยมนะคะ ตัวนี้ทุกรุ่นทุกวัยใช้งานได้สบายๆแบบยาวๆ อันนี้เดิมๆนะคะน็อตไม่ขยับเลยนะคะ ภาษีต่อให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หมดปี 2566 ปีหน้านะคะ มิถุนา พาไปดูรอบคันค่ะ ชึบชึบชึบภายในขออุบไว้ก่อนนะคะ เป็นแจ๊สนะคะ iVTEC ทะเบียนยาผู้หญิงบอยไม้ 4302 นะคะ เป็นเซ็นเซอร์หลังให้ด้วยนะคะ เด็กชอบผู้ใหญ่ชอบใช้ดีนะคะ ราคาและรายละเอียดนะคะ รอติดตามหน้าเพจคาดีๆได้นะคะ หรือว่าติดตามทางช่อง YouTube คาดีๆนะคะ TikTok คาดีๆนะคะ หรือว่าฝากติดตามสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ส้มนะคะ 088-874-0971 นะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ